สวัสดีทุกท่านนะครับ ตีสองบรรยากาศหนาวเหน็บ อยู่กับช่อง Mozing นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีนะครับ เกมผีสั้นๆที่มีชื่อว่าเกมผีนะครับ ตื่นขึ้นมาในห้องนะครับ มันให้เราไปหาสวิตช์ไฟ นี่ใช่ไหมอ้าวใช่นะครับก็บอกให้เราไปเอากระป๋องไปทิ้ง อ่า อ่า เรียบร้อย กระป๋องไปทิ้ง อ่า ไปสองเอ้ยบอกให้ว่าทำอ๋อให้อ่ะยี่สิบแปดวิเรามารอดีกว่านะครับ อีกสิบกว่าวิเราก็อาจจะวิ่งดูในห้อง อุ้ยโทรศัพท์เข้านะครับจังหวะนี้ สวัสดีครับช้อปปี้ไม่มีน้ำตาล อ่ากาแฟเสร็จแล้ว อ้าวโอ้เปิดไว้เพื่อความสบายใจดีกว่านะครับโทรไม่ติดมีคนเคาะประตูนะครับจังหวะที่อ่ะทุกคนครับจบแล้วนะครับ อะไร